เข้ามาดิเฮียกูมี DPS อะไอสัตว์
มึงจะได้ยินเขาหรือเปล่า
โอ้ยเฮียเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาดิเฮียกูมี
กับ
DPS อะไอสัตว์เข้ามาดิเฮียกูมี DPS อะไอสัตว์เข้ามาดิเฮียกูมี DPS อะไอสัตว์
ช่างมันเถอะ
โอเค กูยิ้มเลยสัตว์
<laughs> โคตรรั่วไอ้เหี้ยรั่วอีหวาย
กูเซ็งใช่ไหมบอทเดินมาแปะตายไปเฮีย
ไอ้เหี้ยนั่นมีปืนพกมันเล่นยังไงวะยิงพวกกูไม่ได้เลยวะฮะ
มันยิงจนกระสุนหมดเลยหรือเปล่าไว้ยังไม่รู้มันดิ
ถึงไหมเนี่ยถึงอยู่แหละ เฮ้ยถึงเว้ยเอาหน้าถูดินไปเลยเว้ย
ได้
เนี่ยไม่ต้องกางร่ม กูก็ขี่เมฆเข้าไปเลยเฮีย เออขี่เมฆเข้ากลางดิ
ไปตรงกลางเลย เฮ้ยมันมีคนโดดถึงตรงกลางด้วยไอ้เหี้ย
เอ้ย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  กูมาแล้วกูมาแล้ว
มาแล้ว อุ้ยใครยิงหลังกูเนี่ย อุ้ยทัดไอ้เหี้ยกูดาว บินมาเร็วบินมาเร็ว โอ้โดนเขาไป
มึงบอก
เข้ามาดิเฮียกูมี DPS อะไอสัตว์
มึงจะได้ยินเขาหรือเปล่า
มึงเพื่อนก็เหรอ
โอ้ยเฮียเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาดิเฮียกูมี
กับ
DPS อะไอสัตว์เข้ามาดิเฮียกูมี DPS อะไอสัตว์เข้ามาดิเฮียกูมี DPS อะไอสัตว์
ดิกูมี DBS นะเว้ย
ทัด ไอเฮียตัวนี้มันอยู่ไกลเกิน เอ้ยมาอีกตัวทัด
DBS ระยะไกลอย่างเงี้ย
อย่างนี้มีนะบ้าง
มีเหรอกูใส่เลยดิ
มี
มี
ตีเมื่อกี้เลย ทัดข้างในมีกลางเข้ามาแล้วตัวนึง
บ้องมีสองตัวบ้องมีสองตัว แต่กูไม่โดนเลย ไอ้เหี้ยพวกนี้ไม่ในข้างนอกแล้วบ้อง
กูไม่ออกไปหรอกไปข้างนอกนี่แม่งเหมือนไปตายอย่างงี้นะ จะไปยิงตรงไหนข้างนอกยิงไม่ได้
มีไปแล้วมีไปแล้ว
กูต้องการยา
ก็ยิงบอกว่าไงตรงกลางมีใช่ไหม
อุ้ย
เจ๊เจ๊
อุ้ย
เจ๊เจ๊
เอาเรื่อง
หมดแล้วก็
ไอ้เหี้ยเกือบตายสัตว์กูไม่มีเกาะ
ไอ้นี่ไงเสียงตีน
ขอก่อนหน่อยกูจะตายแล้วกูโดนอีกนัดนึงนี่กูนอกแน่ไอ้สัตว์
มันเหลือเยอะจังวะ
ตรงไหนวะฝั่งนี้เหรอ
กล้องไอเคอยู่ที่กู
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ละ
เออ
โอ้เลยเลยเลยเหี้ย
<laughs> ไอ้สัตว์แหกโค้ง
ใครจุดพลุวะ
มันจะอยู่ฝั่งไอ้ปราสาทฝั่งนู้นอ่ะ
ตูม
สวยเฮ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยอย่างเบื่อไอ้สัตว์วิ่งออกมาโดนพอดี
น่าจะสองตัว
ไอ้พวกนี้เอเคไหมฮะ
เล่นเล่นเล่นโฟอยู่
เดี๋ยวกูไปเอาดีบี
ทิ้งชิ้นหลักอากูให้ทัดละ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยหนีดิไอ้เหี้ยนี่
ไอ้สัสเฮ้ยโอ้โหหน้าหีมากเลยไอ้สัส
มึงดูมันนี่ทัด
มันทำอะไรวะ
ดูมันอยู่ดิ
แล้วกูไม่เห็นมันด้วยนะไอ้เหี้ย
ดูที่มันอยู่ดิท่านแม่งยืนเชิญ
ยิงยิงยิง
มึงต้องเอา AW ให้กูซะ มึงไม่ได้เล่นยิง
ไหนมึงทิ้งอักไว้ไหนบ้าง
โอ้กูคว้าให้น้องไอ้ก็เล่นยิงสามเลยตอนนี้เรามีน้อยกว่าเราต้องเล่นปืนเทพหน่อย
โอ้คอนเทนต์มาได้เลยอะ
ข้างนอก
ตรงเนี้ยประมาณตรงนี้แหละ
มึงไปเก็บ flare กลางอากาศเลยฮะเฮ้ยเหี้ยมันยิงตรง
อันนี้เฟอร์รี่ มันยิงตัวเฟอร์รี่เหรอ
มันยิง เฮ้ยมึงดิ่งเนี่ยมึงดิ่งมึงดูดีก่อนนะเว้ย
มันอยู่ไหนวะ
กูลงบนนะเนี่ยบนแทงเนี่ยกู
มันอยู่บ้านใหญ่มันอยู่บ้านใหญ่บ้านฟ้าบ้านฟ้า
หา
บ้านฝาบ้านชุบนี่แหละ
ไม่มีตัวข้างนอกด้วยนะไอ้เหี้ย ชิบหายละ
ที่มันยิงกูไอ้สัตว์
น้องหนึ่ง อุ้ย
มึงลงไหนทัด
ยิงไปมีตัวเอง
ตรงนี้กูยิงยังเจ็บกูยังเจ็บ
เดี๋ยวกูลง เดี๋ยวกูลงเดี๋ยวกูลง
กูรอมันออกมากูยิงได้ มันพันยาพันยาพันยาแล้วเฮ้ยตัวนี้มา แตกครับ เฮ้ยไอตัวนี้นี่ว่า โดน เน็ตได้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  ตาย หมดแล้วหมดแล้ว
ไป
ใครมันมาเบิ้ลใส่กูนะนี่ลงมาพอดีเลยแฟร์เป็นไงล่ะมึงมาดักเฟอร์รี่พวกกูลงมาพอดีเลย
หมดจริงเหรอวะ
ได้ของเลย หมดตีหนึ่งอ่ะ
จริงดิ
แล้วมันยิงกับใครอ่ะ
หมดตีหนึ่งเพราะเมื่อกี้มันบอกไอ้ มันยิงกับฝั่งไหนมาอยู่ฝั่งนู้นมั้ง
เอาก็ไอเนี้ยบินมาละไอเนี้ย
ไปทางนู้นอ่ะ
ไอที่เนี้ยบินมาละ
ทางตีน อีเวนต์อ่ะอ่างั้นก็น่าจะหมดแล้วมั้ง
เฮ้ยไอนี่มี flare เหรอวะอ๋อโดนยิงไปละ เฮ้ยลงข้างหลังกูเลยนี่มา เฮ้ย MT3 เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
AW เฮีย
Marked a location.
สวย
แล้วนะอ๋อกล่อง
อะไรมึงให้อะไรมึงให้อะไร
มีกอซ่ามีกอซ่า
มันเป็นกล่องไอเอฟเฟกต์สวยเฉยๆกูนึกว่าคนเดินมา
ของเอฟเฟกต์สวย
มีตังค์ไหมเฮ้ยกูว่าแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ละ เอฟเฟกต์สวยบ้านมึงไงไอ้เหี้ยบ้านกูนี่แหละ
ห้องน้ำ
Marked a location.
เอาว่าแล้ว
ทำมีคูณ8 ไหมมีคูณ4ไหม
กูเห็นอะไรแวบๆไปสัตว์เมื่อกี้แม่ง
มีคนบอกให้อ่ะ
เอามาก่อน
เอาไป ทิ้งอยู่ที่ตีนกูเนี่ยแหละ
ขอเปลี่ยนก่อนขอเปลี่ยนก่อน
เพราะกูซื้อคนหกใหม่ละกูซื้อคนหกใหม่ละ
ยืมใช้ก่อน กดอ้อมซ้าย
Marked a location.
กดอ้อมซ้าย ไปเล่นเนินต่ำนี้เล่นเนินต่ำนี้
จัดให้
ไปขวานะ
เอออ้อมขวาไปเล่นเนินต่ำนี้เอ้ยบินออก
Watch out!
น็อก
ดาวเฉยวะ
โอ้กูว่าอะไรเอฟเฟกต์แดงๆสวยๆมันเป็นมันเล่นนกนี่หว่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวบินที่ก่อน
มันเล่นฟินิกซ์นี่หว่า
ก่อนนี่หว่า
เฮ้ยบอดตังค์เยอะดีนี่หว่าไอ้เหี้ย อ๋อเฮียร้อยกูขับเลยไอ้พวกเคียนี่
ไปรถนำโชค
อ๋อขับรถนี้นี่ชนะเลยนะเว้ยจริงขับรถนี้ได้แชมป์เลยขับรถเนี้ยเสียงจากไหนอะบนเขาเนี่ย
ไม่มีน้ำมันเออ
จริง
บอดหรือเปล่าวะ
355ตะกี้355
เฮ้ยมีตังค์7 บาทเลยบาทเที่ยนี้
7 บาท
เจ็ดบาป เอ้ยวิ่งอยู่
ค่าตัว
เฮ้ยมันส่อง มึงยิงขอบต้นไม้ได้มันได้ damage นะเว้ย มึง ยิงขอบต้นไม้
Marked a location.
ไอ้สัตว์คนตีเนี้ยบอดที่
เออมันกระโดดไอ้เหี้ยไอ้บอทเชี่ยนี่กระโดดไอ้สัส
เอารถมารับดิ
ไอ้เหี้ยแต่ตอนนี้กูไม่มีตังค์สักบาทแล้วเติมมายังไง
11 บาทกู เอาพอแล้วพอแล้ว
กูมี7 บาทกูมี7 บาทแล้วก็รอเอาตังค์จากพวกนั้นไงทัด
เออยิงแล้วตังค์มาซื้อของเรื่อยๆไงเฮียเราอะแผนการร้าย
พาน
ทรัพยากรเราเพียงพออยู่แล้ว
เฮ้ยยึดอีเวนต์ได้เลยนะเฮีย
อยู่ตรงไหนของสะพานดิ
ยึดอีเวนต์ได้เลยอะสะพานเลยดิ
สะพานเลยไหม
เอ้ยหาเอารถที่อันนี้ไปจอดแบบข้างๆแบบเกือบเกือบกลางถนนนะมันจะนึกมันจะได้คิดว่าเป็นรถดับ
มันไม่ drop ตรงมันไม่ drop บนสะพานก็
แต่พ่อไงมันมีจุด drop อยู่ไอ้สัส มีจุด drop อยู่ไอ้สัส
พูดไปเรื่อย
ไอ้เหี้ยนี่มั่ว
ไอ้ยินนี่มั่วแต่โคตรมั่วเลย
แต่
เออนี่วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
Marked a location.
มีข้างบนเหรอ
เอ้ยมันส่องอยู่มันส่องอยู่
นี่เห็นไหมเห็นตัวไหมเห็นตูดไหมเนี่ย
เฮ้ยมันส่องเราอยู่มันส่องเราอยู่
โอ้ยบินไปแล้ว
สวัสดีเพื่อน
หักอีกเรียบร้อย รวมเจ็บแล้วน่ะ
เอาตกไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ตาย
คิมครับ
<laughs> บินหนีเลย
ดูกล่องมันดี
เรียบร้อยเลยกล่องลอยอยู่บนคานเลยตายกลางอากาศ
ตายกลางอากาศนี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าค้าง นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าค้างคาว
กันก็ห่อนกันอะไรก็ ค้างคา
ค้างคาว
ตายกลางอากาศ
นี่ตรงไหนอ่ะ
ไอ้สัสกูค้างคากูค้างคาวไอ้เหี้ยไม่ใช่ค้างคานเนาะ
เลย
ใช่
ค้างคาน
รอปาดรอปาด
จากสะพานตรงไหนอะ
นี่แหละดักนี่แหละ
ตรงนี้ไหม
ไม่ต้องไปอยู่บนสะพาน
ตรงนี้ดีไหม
มันสู้ไม่ได้มันกำบังน้อยเฮ้ย พวกแพนด้าไม่อยู่ตรงนั้นหรอกนะแพนด้าไม่ควรอยู่ตรงนั้นนะไอ้เหี้ย เดี๋ยวว่ามันเกิดได้
ก็ซื้อวงดิ บริจาค2 บาทมึง
เออ
drop ตังค์ไว้บนพื้นเลยเดี๋ยววงก็จะเป็นของเรา
ใช่เดี๋ยววงจะมาตามตังเว้ยอันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริง มันคำนวณจากการตามตังเว้ยเออ จริงๆมึง drop ตังไว้เออนั่นแหละ เห็นไหม เห็นไหม
ไอ้
เอ้
เห็นไหม
คุย
ยเป็นไง
โอ้
เป็นไงก็เป็นไง
แล้วตอนนี้มี16 บาทใช่ไหมแสดงว่าเมื่อกี้มึงใช้ไป7บาทละแสดงว่ากูต้องให้อีกกูต้องรอบนี้ต้องเพิ่มเป็น16บาท
16ที่อะไร 14
กูมี 16บาทตอนเนี้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยรถ ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน มันก็เฮียแล้วมันขึ้นมาแล้วไอ้สัส น้ำมัน
ไอ้ที่นี่มันมีเกิดเลยสัตว์ ไม่ได้ มีไหนหมดวะมันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะไอ้เสื้อเหลืองๆอ่ะ
กดวิ่งอยู่ข้างล่าง เฮ้ยมันบินขึ้นมามันบินขึ้นมา
เอามันจะบินมันบินไม่ได้
แล้วมันค้างไหนอะ
มันติด หาตัวมันอะ
บินไม่ได้พ่อมึงอะ
หาตัวมันก่อน
เฮียนี่มันคิดจะไปไหนวะ
บินไม่ได้ก็บ้าแล้ว ทำไมกูเห็นตัววิ่งผ่านตรงนี้ไปวะ
ไม่เห็นวะ
เนี่ยรถจอด
ก็มันอยู่ข้างล่างแหละแต่กี้มันว่ายน้ำสองตัว
รถมันจะจอดอย่างนี้ได้ไงมึงดูดิ
แต่กี้มันอยู่บนรถสองตัว
แล้วล่างกูก็ยิงไปแล้วนะแต่ไม่ได้
ตีมันยังไม่หมดใช่ไหมไอ้ตีเมื่อกี้เนี่ย
เออมันยังดาวเฉย
หรือว่าหมดแล้ว
ยัง
มันจะมีไอ้เสื้อไอ้ตัวเสื้อเหลืองๆตัวหนึ่งอ่ะป้องใส่ชุดฟักทองอ่ะ
โอ้แต่จะเชื่อเสื้อเหลืองนี่ไม่เห็นวะไม่ได้ยิงวะ
มึงได้ยิงมันไหม กูเห็นกูเห็นเลยตัวหนึ่งอ่ะ
กูเห็น
ดำน้ำออกอยู่ เฮ้ยนู่นนู่นนู่น
กูว่า
ไอ้เหี้ยนู่น น่ะเห็นไหมไปแล้วไปแล้ว
ไอ้นู่นแล้ว ช่างแม่งไอ้เหี้ย
เอาแม่ง
ในเมืองไอ้ก๊อตเอ้ยป้องกูเจอแล้วเหรอรู้ไหม
ถ้าตามเลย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 ตามเลยตามเลยตามเลย ตามเลยเดี๋ยวตายไม่คุ้ม
ก๊อตยิงหลังมันก๊อต สวย ถึงกูมาพอดีวะ
อืม
เออใช่ใช่ใช่
อืมใช่ใช่ กูว่าอะไรเฮียกูเห็นตัวหนึ่งนะมันไปไหนวะ
เฮ้ยป้องตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนั่นไงนั่นไง สัตว์ตีละครั้งอยู่
เป็นอมตะไม่เหรอละครั้งอะ
ใช่ใช่ใช่ตอนตีละครั้งเอามา ไอ้ป้องโผล่มาแล้วป้อง
โดน
รถมารถมาไอ้เหี้ยอ๋อรถไอ้ก๊อตไอ้สัตว์ไอ้
ไอ้ก้อย กูสะดุ้งหมดยิงโดนแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
แล้วมันไปไหนรู้ไม่รู้เนี่ยมันไปหาคืออยู่เราต้องย้ายไหมรอวงไหมเพราะยังไงรถเราก็เข้าได้อยู่แล้ว
อยู่ที่เดิม ไอ้ป้องมันอยู่ที่ซอกไอ้สัตว์ที่ซอกซอกซอก
อันดับตกนี่
เอาหาย
ไอ้เหี้ยคนตีนยังไงสัตว์
เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตาย เฮ้ย ยิงมาเหรอ
เออมันยิงกูมันยิงกูแต่มันยิงกูไม่โดน
มันยิงจากไหนวะมึงมากันไหนดิ
มาดิ
เนี่ย
ฟังมาขึ้น
ตามออกดิ
เนี่ยขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อยซื้อกระสุน
เหมือนกันกระสุนกูก็หมด
ก็ เอาตั้งเหลือ6 บาทอะใครเอาซื้ออะไรไหม
เหมือนกันเฮ้ย ไอ้ที่นี้ไม่เลิกเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ทางนู้นยิงมาไอ้สัตว์
เฮ้ย
ตัวมึงอยู่ไหนวะ
เฮ้ย ไม่ใช่
ห้องน้ำ
เฮ้ยขับเรือ
Watch out!
ไอ้รถสะเทือนน้ำสะเทือนบกเปล่า
ขับเรือ ไม่ใช่อะไรล่ะเรือเรือเรือ เข้าหัวเข้าหัว
Their vehicle is smoking!
เฮ้ยมึงข้อกูจังเลยไอ้ขวยนี่ อุ้ยเป็นเหี้ยอะไรกับกูวะ
ตัวนึงอยู่ไหนวะ
มันดำน้ำอยู่
เฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนวะยิงตรงไหนวะ เฮ้ยรถมาบังตรงนี้ดิ
Watch out!
อยู่ไหนยิงวะครับ
หนีดิหนีดิ
โดน
ไอ้ที่มันดำน้ำนี่หายไปไหนไม่รู้นะ
ดึงกันเปล่าวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
พี่มันเคาะกูจังเลยสัตว์เป็นเหี้ยอะไร
อุ้ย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 
เห็นกูเป็นประตูหรือไงสัตว์พ่ออยู่นั่นแหละ
น่าจะบอดว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่สุดๆเลยเว้ย
ป้องขอเน้นๆดิ
ไอ้เหี้ยฟักทองเนี่ยเดี๋ยวต้องสักหน่อยละวันนึง
เออนั่นแหละไอ้เหี้ยมันไม่ตายสักที
มีไหนยิงวะ
คือนู่นอะ เฮ้ยวงจะบีบแล้วเว้ยลืมดูไอ้สัสชิบหายแล้ว
ไปเอารถไป
เอ้ย
โอ้ยช่างแม่งช่างแม่ง
เอาไอ้เวรนี่ก่อนเลย
นี่สัตว์
มาโก คุยเลยล่ะไอ้สัสพ่อพวกกูอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
ตรงไหนอีกอะ
ข้างหลังนู่นตรงห้องน้ำห้องน้ำ
อ่านมาได้ใช่ไหม
ห้องน้ำตรงนี้เมื่อกี้
กูปั๊มยำ
ห้องน้ำเนี่ยเมื่อกี้มีตัวหนึ่งเมื่อกี้ที่มันง้างไฟอยู่อ้าวนี่บินไปแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยตายนี่ตายนี่
เออไอ้เหี้ยนี่แหละ
กูจะขึ้นยังไงเนี่ย
เอ้ยต้นไม้นู่นต้นไม้นู่น
Marked an airdrop.
เออ
Watch out!
เฮ้ย
ห้าตัว
เฮ้ย
กี่ตัววะเนี่ย ตัวเดียวสองตัว
นู่นตรงนู้น
ไหนวะ
โดนแล้วอีกนัดเดียวก็ตายแล้ว
เนี่ยน่าจะบอท
We are number.